สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็จะไป แค้มปิ้งกันนะครับ หยุดยาว สี่ วัน นะครับ สี่ วัน เดี๋ยวเรา จะไปที่ไหน เดี๋ยวก็ ติดตามชมเลยครับ เสื้อผ้าเตรียมเสื้อผ้าไว้แล้วนะครับ เสื้อผ้าผมเตรียมมาแล้ว หลายชุดหลายชุดมีเสื้อ ชุดนอนมี ชุด ชั้นในกางเกงนงเกงใน แล้วเสื้อกันหนาว นะครับ เสื้อกันหนาว ตัวนี้ก็จะ พิเศษหน่อย จะกันกันความร้อน เอ้ยไม่ใช่ จะกันหนาวได้ดี เป็นผ้าใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษ แล้วก็ มีเสื้อ แขนยาว มี มีกางเกงวอร์มนะครับ เกงขาสั้นนะครับ ขาสั้นไว้ใส่เล่น นะ เดี๋ยวเราก็เตรียมใส่กระเป๋าครับ อุปกรณ์ถ่ายภาพ นี่ อย่าลืมครับ Panasonic นะครับ Panasonic Lumix ครับ ก็ เตรียมไปพร้อม ผมก็จะยัดใส่กับพวกเสื้อผ้านะครับ จะได้มีซับนุ่มๆนะครับ power bank ครับ ตัวชาร์จ ชาร์จกล้อง ครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่สำรองกล้อง ใส่เข้าไปครับ แล้วก็จะมี พวกไฟครับ ไฟ ไฟแค้มปิ้ง นี่ครับ ไฟ ไฟ ไฟแค้มปิ้ง อ่า ให้สร้างบรรยากาศสลัวสลัว ครับ ไฟแค้มปิ้ง ครบอุปกรณ์ถ่ายภาพนะครับอันนี้ ไม้กันสั่นนะครับสามแกน ของโมซ่าอันนี้ก็จะเป็น ขา ขากล้องนะครับของแมนฟอโต้ อุปกรณ์แค้มปิ้งนะครับก็จะมีเต็นท์ อันนี้เต็นท์โยนกลาง อันนี้ เต็นท์นอน เต็นท์ใหญ่ครับนอนสี่ห้าคนได้ อันนี้ก็เป็นเก้าอี้แค้มปิ้งเก้าอี้สนามนะครับ อันนี้ จะเป็นโซฟาลม เป่าลมเข้าไปฮะ พาหนะในการเดินทางของเราครับ Isuzu D-Max Common Rail ฮะ กับ โฟร์ Wheel Drive เดี๋ยวจะพาเราลุยครับ หยุดยาว เดี๋ยวเราจะไปแค้มปิ้ง ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยว ยังไม่ได้วางแผนยังไม่มีโปรแกรมเดี๋ยว ไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยววางแผนเอาทีหลัง ตอนนี้เดี๋ยวแวะปั๊มก่อนเติมน้ำมันก่อนเราเติมเอสโซดีกว่าครับปตทคนเยอะ เอสโซได้ลด สามเปอร์เซ็นต์ ของบัตรเทสโก้วีซ่า ชัว ดีเซล บี สิบ ช่องไหน
พี่อ้อมตรงนั้นได้ไหมอ่ะ
บี สิบ
ตรงนู้นก็ได้ค่ะ
นี่เหรอ
จ้ะ
วนอีกเหรอ โอ้ยวนทำไมนักหนาเนี่ย ปั๊มนี้ไม่มีรถนะครับแต่วนเพราะว่ามันเข้าผิดช่อง เราที่ปตทเราจะเติมเอสโซ ครับ เต็มถังน้องเต็มถัง เต็มถัง เต็มถัง เราก็จะได้น้ำ สองขวดนะครับเติมเติมไปเก้าร้อยเต็มถังได้น้ำมาสองขวด วีต้านะครับปั๊มเอสโซครับเอสโซ ต่อ ขณะนี้เราก็มาถึงมวกเหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะแวะ แวะซื้อของฝาก แวะซื้อของฝากเป็นพวก กะหรี่ปั๊บ นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ร้านของฝาก พวก กะหรี่พับนะครับ เดี๋ยวเราแวะร้าน <coughs> ร้านเก่า เจ้าประจำที่เราเคยมาซื้อ ครับ ร้านเบญจมาศ นะครับ เจ้าเก่า เจ้า เดี๋ยวเราลงไปซื้อ นี่ พอ ร้านเจ้าเก่าร้านเก่านะครับก็จะมีของแถมเอ้ยไม่ใช่ของชิม
ให้หนูสภาพดีๆก่อนถ่ายรูปหนู
ชิมกะหรี่ปั๊บ นะครับมีของฝากเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเอา รวมนะครับรวม
ไส้เผือกลูกอันนี้ไส้เผือก
รวม
ไส้ไก่
รวมสักสี่กล่องอะ
ไม่เอาห้ากล่องไปเลยสามร้อย จะแถมให้พิเศษ
ฮะ ห้ากล่อง
ห้ากล่องสามร้อยแถมให้พิเศษอีก
กล่องเท่าไหร่อ่ะ
หกสิบ
กล่องหกสิบกี่ตัว
สิบชิ้น
สิบชิ้นสิบเอ้ยสิบตัวสิบชิ้น
ค่ะ
ห้ากล่องเหรอ
ห้ากล่องสามร้อย
เขาให้ per ชิ้นเลยไหม
จะแถมให้พิเศษ
ชิมได้นะครับ per ชิ้น ชิมอีกได้ชิมเลย
ห้ากล่อง
ผมว่าผมคุ้นอยู่วันนั้น
ไม่เอาแป้งให้หนูทาน
ไม่มาซื้อประจำ
วันนั้นผมยกไวน์ไปส่งลังหนึ่ง
ใช่ตอนนั้นฝนตก
ฝนตก
ก็จะแวะประจำเทศกาลวันหยุดอะไรผมจะแวะมาซื้อ
อันนี้เอาลังเอาสองลังเลยเนาะวันนี้
กินไม่หมด เอาลังเดียวรวม
เอาลังเดียวรวมได้ค่ะ
อะไรอ่ะ เอาเอา มันมีสิบสองใช่ไหมสิบสองขวด
ตอนตอนตอนนี้มันมีกลิ่นมันมีรสมาใหม่นะครับรสแบบเหมือนรสผลไม้รวมอะป๊อป
รถมาใหม่ป๊อป ป๊อป
เหรอ
รสมาใหม่เลย
ก็เอาอย่างละสามอ่ะ
ได้
อย่างละสามได้ค่ะ
อย่างละสามขวดก็สามสี่สิบสองสี่รส
ป๊อปอ่ะ
มีคนละครึ่งไหมเนี่ย
หามีค่ะคนละครึ่งสแกนได้
ตายแล้วใช้สิทธิ์
แล้วเอารวมสี่กล่อง
ใช้สิทธิ์ไปแล้ว
รวม สี่กล่อง
แม่รวมกี่กล่อง
แล้วคุณพี่อะไรเพิ่มอีกไหมคะ
หน้านี้ปูมูลขาดตลาดเหมือนกันนะ
นั่นเลยเดียว อันไหนอันใหม่ครับ
เนี่ยครับ
รถรถนี่เหรอ
ใช่ป๊อป รสใหม่ล่าสุด
อร่อยไหมลองลองดูเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเอาไปชิมดู
ได้ ตอนนี้มันอันนี้ไป ติดตรงเนี้ยครับ ดาร์กสามสาม
ก็จะได้สี่รสอ่ะ
เปลี่ยนไปอย่างละสองนะครับต้องอย่างละสอง
สีขาวด้วยครับ
ครับ เน้นเน้นสีอะไรมากกว่าครับขาวดีไหมครับ
สีขาวครับ
ครบนะครับ
ครับ
แถมหนึ่ง
อ่าต้องแถมดิ
เอาเอาเอาอะไรครับ
เอาสีขาวก็ได้นะเหลือขวดเดียวอ่ะ
สีขาว หรือเอาเป็นเย็นเลย
ไม่เอาไม่เอา
เอาอันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมาตอนขับรถ
เอาหลอดไหมครับไม่ต้องนะ
ไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องเฮ้ยตรงนี้ผมยังไม่ได้ถ่ายแล้ว ผมไม่ทำคลิป
พี่พี่ถ่ายหนูก็ได้นะคนนั้นก็เขิน
อืม ผมทำวิผมจะไปทำคลิปไง
ทำคลิปอะไรคะ
อืม
เดี๋ยวถ่ายนะวันนี้โทม
อืม
นอนน้อย
งานลาดงานหลวงไง
ตอนนี้เราก็มาถึงปากช่องเลยครับทางด่วนมอเตอร์เวย์ ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ สวยงาม มีวิ่งอยู่ใต้ ทางด่วน จากสระบุรีโคราช ครับตรงนี้อยู่แถวเขื่อนลำตะคอง เขื่อนลำตะคองกังหันลม กังหันลมนะครับดูครับ สวยงามนะเส้นทางเนี้ย ทางด่วน เราชำระ ค่ากางเต็นท์มาแล้วนะครับนี่ ผู้ใหญ่สามสิบบาทนะครับ ผู้ใหญ่สามสิบ สามสี่สิบสองร้อยยี่สิบเด็กไม่คิด ลานกางเต็นท์ สถานที่กางเต็นท์อุทยานแห่งชาติชาติ เขาพระวิหาร ข้างหน้าก็จะเป็นที่จอดรถ ผมเดินลัดสนามไปนะครับ ที่จะเดินอ้อม ครับ ระเบียบ การใช้สถานที่ เขตปลอดสุรา <laughs> เป็นป้ายเขียนบอก เฉยๆนะครับ ลานจอดรถครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามโมง ครึ่งคนอาจจะยังไม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเย็นๆผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ไปเตรียม เต็นท์เตรียม หุงหาอาหารก่อน ดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ ริมอ่างเก็บน้ำ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ เรามาแค้มปิ้ง นักท่องเที่ยวก็เยอะพอสมรอบรอบจุดกางเต็นท์ ของอุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหารนะครับ
อย่ามองหน้าหนูนะ
นักท่องเที่ยวก็เริ่มเก็บ
ถ้ามองหน้าเดี๋ยวจะปิดกล้องให้ดู
เริ่มเก็บเต็นท์กันไปเพื่อจะไปดู ขึ้นเขาไปดู พระอาทิตย์ขึ้น นะครับ บรรยากาศรอบๆจุดกางเต็นท์ นักท่องเที่ยวบางส่วน เก็บ สัมภาระเตรียมขึ้น ไปดูไปชมพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ แสงรำไรนะครับ จุดชมวิวตรงนี้ก็โอเคอยู่นะครับ สวยงามครับ จุดกางเต็นท์ อุทยานแห่งชาติ เขาพระวิหาร ริมอ่างเก็บน้ำ บรรยากาศก็ใช้ได้ครับ